นี่โอ้ย
ถ้าถ่ายไม่ถ่ายมันนะดีมัน
เอาได้ไหม
จ้าโอ้
เอ๊บ่เห็นจนเต้
ได้การ นี่จ้าอัน
อืม
อวบๆเนาะ โอ้ย
นี่เอาอีตู้ใส่ลูก
อืม
ตุ่มใบแมงลักเนาะแม่เนาะ
แม่น
เก่งยุกมาเนี้ยโอ้แซ่บ
มาเอาลงมาลูกมายกลงมาเลย พร้อมพร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะพี่น้อง
อร่อยอร่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
พี่น้อง พากันมาหาเอาหน่อไม้ไปแกงใส่เห็ดโคนหรือเห็ดถอดหรือเห็ดโคนหลวงนะจ๊ะพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาหาแหกหามาหาเหน่งหน่อไม้ปลาเกงด้วยจ้าพี่น้องจ้า
จ้าแกงใส่เฮ็ดจ้า
จ้า เห็ดคนหลวงเนาะ
ไปหักเลยจ้า
จ้า
หักเลยคอย
พัก
หักได้บ่จ้า
เลยจ้า
มากับลูกๆกับน้องๆนะจ๊ะพี่น้องจ้า
หักเลยนิ้ง
มาลูก
มาหลายคนม่วนนำกันเนาะจ้ะ
ไม่เอาแข็งแรงบ่
แข็งแรงจ้า
แข็งแรงแข็งแรง
เอาถือซันไม่ถือมีด
โอ้ย
เป็นไงจ๊ะ
ดึงลงมาเลยจ้าอันเดโอ้อันเดจ้า
สาวนุ้ยเก็บเด้อ
มันจะเน่งงามๆเนี่ยเนาะ
จ้า
อันไหนอีกอันไหนอีกอันนี้
เอ๊บ่เห็นจนเต้
นี่จ้าอันื
อ ม
อวบๆเนาะ โอ้ย
เออ
อื
เออ
ม อืม
ไป
มาซอยกันข้างเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่โอ้ย
ถ้าถ่ายไม่ถ่ายมันนะดีมันงาม
เอาได้ไหม
จ้าโอ้
เนาะ
ได้การ
หักเลย
มือปลอมบริเคยซับ
เห็นบ่ต้องหลายเองอะ
จ้าได้พี่น้อง จ้า หักไปเลยจ้า
นี่ถือไว้ถือไว้
เอาได้หมดเลยลูกสองสามวันนะ
โอ้โห นี่จ้าพี่น้องเป็น
งามขนาดเลย เลยจ้า
งามขนาดจ้ะ
โอ้งามเนอะเป็นเหน่งงามๆแกงทั้งเหน่งเลยแม่
แกงมดแดงเลยเนาะ
บ่ต้องทุบเลยจ้ะ
แกงแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแม่หนูอะ แกงเลยใส่เค็งเขาเฮ็ดปวกโคตรหลวงเนาะ
ยังเด้ยังลายอยู่เลยเนาะ
เอเล่อยู่เนาะ
จ้า
แหนงยาวหมดเนาะบ่ได้มาเอา
เออ เอาซอนไม่ซ่อมได้จ้า
จ้า
ต้ม กับตำมะฮงเนาะลูกเนาะ
ต้มจ้ำเจียวจ้ะเฮ็ดเจียวกับปุงกะปิวิกี้กับส้มตำได้หมดแหละแม่
อือหือแหนง
อ๋อ
สองสาม เงา
เอาจ้า
ลองจับเงา
มา
แหนงน้องนุ้ยแหนงแล้วเหี่ยว
เอาเหน่ง
ตัวนี้เอาได้อยู่ป่ะตัวนี้
นี่เนาะ
เอาได้ตัดเลย
ได้จ้ะ
โอ
เออ
โอ้
้ยแม่นขนาด
เออ
โอ้โห
เอาเลยจ้า ไปจ้าหมดแล้ว
เงี้ยเอา แหนงเริ่มยาวหมดเลยเนาะน้องหนิงเนาะ
จ้า
ยังไงน้องสาวนี้
จ้า เอาตอนนี้ซ่อมมัน
เอาตั้งข้างล่างตอนนี้กันสาวนี้
ได้เด้
จ้า หน่อมันนะเราต้องเอาไปต้มไปดอง
เหน่งส่องขยะอยู่เลยจ้ะพี่น้อง หลายหลายเหน่ง
อืมเหนียวหลายขนาดเลย อืม เอาจ้าส
บ่ต้องไปนักนำเอาไปสั่นๆจ้ะปุ้ย
เอาจำได้เอาจำได้
อ่าเออโอเคจ้ะ
ลักษณะ
ป้าดเดี๋ยวตั้งหลายเลยจ้ะพี่น้องคุณนะ
ใช่จ้ะรุ่นนี้จ้ะ
ไป ไป
แซ่บขนาดแบบเนี้ย
เก่ง
พาเมื่อปอกอยู่ห้องพอแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้องพอมาถึงบ้านจ้า ได้หลายได้จ้ะพี่น้องจ้า ปอกกันเลย นี่จ้ะพี่น้องได้หลายแล้วเด้อจ้า
จ้าหลายแล้วใกล้สิแล้วแล้วเนาะแม่เนาะ
ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิได้แกงแล้วจ้ะพี่น้อง
อ่านี่ยังอ่อน
จ้าแหนงอวบขนาดจ้ะพี่น้องจ้า ตัดอันนี้ออกจังหน่อยเนาะ แกะง่ายจังหน่อย <laughs> นี่จ้ะ นั่นเองบัวงามกับตัดถิ่มเนาะเอาตัวอ่อน กินไปเลย แกงแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง แกงเลยเด้อจ้ะ
บ่ต้องทุบบ่น้องน้อย
บ่จ้ะบ่ทุบจ้ะบ่เซฟจ้ะถ้าทุบนี่
มักไปหั่นเลยแม่นบ่
ยำค่ะยำปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้เซฟจ้ะ กินง่วนใส่ง่วนใส่แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้านี่ กินหมดแหนงเลยจ้ะ
จ้ะพี่น้องพอหามาแล้วเนาะเฮาต้มแต่เฮาก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องหมดแล้วจ้ะเนาะ ต้มแล้วก็สิแกงด้วยจ้ะยานางนี่คั่นไว้แล้วเด้อจ้า น้ำเขียวอ้วนยวน อันนี้เฮ็ด ที่เฮาไปขุดมาเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
เห็ดถอดจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยเลยเฮ็ดกระตันลูกสาวบอกใส่เฮ็ดกระตันน้ำอีแม่เอาฉันจังแซ่บใส่แกงหลายๆอย่างเนาะจังแซ่บ
จ้า
เมืองเราไม่ก็เลยกลับไปหามาเด้อจ้ะกับลูกๆแล้วก็สิมาแกง แบบ นี่แน่แบบไอ้ทุบแน่แล้วก็บ่ทุบแน่เด้อจ้ะพี่น้องแกงแบบแซ่บจ้ะนี่ผัก
จ้า
ผักเงายอด
ยอดบักอึ
ยอดอึเลยฟักทอง ผักอีตู่ <laughs> ไป
ผักอีตู่
ไปตอนปรุง ร้อนนะ อ้าวชั่ว แกงสู่ลูกสู่เต้ากินคือเก่าจ้าพี่น้อง
ใส่หน่อไม้ไป
แต่ขาไก่บริมีแล้วจ้ะมันนี่บริแกงใส่ขาไก่แกงใส่เห็ดจ้า ตอบมันที่
น่ากินขนาดเนาะ
น่ากินบ่ปะตอม
น่ากินขนาดเลย
โอ้โหขูดดังขนาด
เสียงขูดคกขนาดเนาะ
จวดเนาะ ไปตาสมเขียวได้เตี้ย
เออ
แม่ตำหงเด้อจ้ะ
ตำบักหุ่ง
เบิ่งนะบ่ต้อม
เขียวอึงยอง อึงยึง
น่ากินเนาะ
เลยเนาะ โอ้ยมีลูกโดดด้วย
มีจ้ะมีเอาไว้ให้บ่ต้อมกลับเนาะ
เฮ้ยตั้งนานแล้วบ่ต้องกินแต่หน่อไม้
บ่แล้วก็เฮ็ดจ้า
ไม่ได้กินลูกโดด
เฮ็ดของเฮาจ้ะพี่น้องจ้ะ
ตามด้วยเห็ดลงไปเลย
ใส่ไปเลย เนาะใส่พร้อมกันเลยเนาะบ่ต้อมเนาะ
พร้อมกันเลยสุกทีเดียวพร้อมกันเลยทีเดียวเลยพี่น้อง
นี่จ้ะ เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง จะแซ่บ ไปไปข้างไฟแล้วอันนี้ เดี๋ยวรอซุกคอยมาเบิ่งกันเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ไป
ขึ้นตั้งไฟแล้วพี่น้อง
เริ่มสุกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
นี่จ้า
เอาปลาร้าใส่อีกก่อนลูก
ซิมแล้วเหรอ
ตอน ย่างยังมาชิมเลย
ยังไม่ได้ใส่ปลาร้าเหรอ
ใส่แล้วแต่ก็ใส่บ่เยอะจ้า ตอนใส่ปลาร้านะบ่ได้ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่ง น่ากินบ่จ้าพี่น้อง เป็นไงลูก
ยังจาง
อยากจางบ่
อ่ะ ได้แล้วแหละทีนี้
ใส่ชูรสก่อนลูก
โอ้จักหน่อยพอเนาะพี่น้องจ้า
อย่าสลายบ่
จ้าเพราะว่ามันนัวประเดกกับนัวพอเองแล้วเนาะ
นัวเนาะ
น้ำนัวน้ำยานางน้ำจ้าพี่น้องจ้า
ของแซ่บๆเลยจ้าพี่น้อง
เนาะใส่อันนี้เลยเนาะมาเนี่ย ใส่ผักอย่างแม่ยอดหมกบวบยอดอื้อใช่ไหม
ยอดบักเอื้อและยอดฟักทองจ้ะ
อืมถ้าใส่นี้ไปแล้วต้องใส่นั่นอีกเพิ่มแน่เลยใส่ปลาร้าเพิ่มมันต้องจืดแน่ๆเลยแม่
จางมันบ่
ใช่ถ้าเราเพิ่มผักเพิ่ม
หลังครัวสาวลูกมืดมืดเลยจ้ะพี่น้อง
ใส่ผักแกงมายุมาเนี้ยโอ้ลืมบักอื้อแม่
เอออย่าใส่
ในตู้พยายามมันเนาะไว้รอบหน้า
อ่ะพอพอเอาแค่นี้แหละลูก แซ่บแล้วล่ะอันนี้ก็ได้
แน่นอนจ้ะ อร่อยแน่นอนฝีมือแม่เด้อจ้ามื้อนี้
หอมหอม
ข่อยเฟมาคนซอยเนาะแม่เนาะ
แม่น นะเฮ้ยเอาอีตู้ใส่ลูก
ประตูใบแมงลักเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมใส่สำนี้เด้อจ้าอาจเป็นเซตอันเรียบร้อยพอปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ
หอมขนาดนั้นเลยเอ้ยผักกระแยงบ่ใส่แล้วจ้ะมานี่
อ่า ใส่แมงลักแทนเนาะ
ใส่แมงลักว่าแมงลักหลายแล้วจ้ะพี่น้องหรือว่าอีตู่จ้า
ดูดูพี่น้องเก่งมายุมาเนี้ยโอ้แซ่บขนาด
มาเอาลงมาลูกมายกลงมาเลย พร้อมพร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะพี่น้อง
อร่อยอร่อย
เฮ็ดนี้ถ้าว่าอันดอกน้อยๆเพิ่นจะออกเมือกเนาะน้องเลยเนาะ
แต่ว่าตำเส้นมันกรุบกรุบกรุบกว่ากันเลยแม่
กรอบกว่า
ดอกน้อยก็จริงไหมดอกน้อยมาสีขามากับกรุบกรุบกินได้หมดทั้งขาเลยนะแต่ถ้าดอกใหญ่ขามันจะ
นะ
เว่าวจักหน่อยเนาะแม่เนาะ
แม่น
ถ้าดอกบานๆนะแต่ค่ะถ้าดอกพุ่มๆก็อร่อยจ้ะ นี่จ้าพร้อมเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืมแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า
แกงเห็ด นี่จ้ะยังเหลือเป็นหมดหลาย
แกงหน่อไม้แกง
แกงหลายคนจ้ะพี่น้องจ้าหลายคนกินเนาะนี่เห็นไหมเหมือนแหนงแบบนี้ที่พี่น้องนุ้ยว่าเนาะกินมดหนองอย่างอืมแซ่บ
แซ่บๆ
ไปก่อนเด้อจ้าไปกินก่อนเนาะจ้า
จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าพี่น้อง